หมอถึงกับอึ้งยกเคสศึกษาเด็กหญิงวัย 15 ปี ป่วยเป็นโรคซิฟิลิส ติดมาจากแฟนคนแรก โชคดีที่ตรวจเจอเร็ว รักษาได้ทันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่นายแพทย์โกเมศ กิมวัฒนานุกูล หรือหมอตี ได้โพสต์เตือนภัยผ่านเพจ Skin Insight by T ว่าปัจจุบันนี้เด็กหญิงอายุ 15-16 ปี เป็นโรคซิฟิลิสกันเยอะมาก โดยเฉพาะเคสน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ตนพบว่ามีอาการสอติดเชื้อ ผื่นแดงขึ้นตามฝ่ามือเท้าไม่คัน หลังส่งเลือดตรวจยืนยันก็ทราบว่าติดแล้วแน่นอน ซึ่งลักษณะนี้คือติดมาจากผู้ชาย 100% อีกทั้งพอซักประวัติก็พบว่าได้รับมาจากแฟนคนแรก ฉะนั้นจะเห็นว่าซิฟิลิสไม่จำเป็นต้องผ่านผู้ชายมาหลายคน คนแรกก็แจ็คพอตได้เลย อีกทั้งตอนที่รู้ผล คุณแม่ที่มาด้วยกันถึงกับใจสั่นน้ำตาไหล แต่โชคดีที่โรคนี้หากรู้เร็ว รักษาเร็ว ฉีดยาฆ่าเชื้อ สามารถรักษาให้หายได้ ทว่าความน่ากลัวก็คือ หากไม่รีบมาตรวจ สักพักผื่นจะหายไปเอง จะเข้าสู่ระยะแฝง ไม่แสดงอาการอยู่หลายปี แต่ความจริงคือเชื้อจะหลบซ่อนอยู่ในตัว ก่อนเริ่มลามไปที่สมอง ตับกระดูก ดังนั้นการป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ จะเป็นการดีที่สุด อย่างไรก็ดีมีชาวเน็ตใจบุญท่านหนึ่งแชร์ประสบการณ์ กรณีตนและแฟนหนุ่มเป็นซิฟิลิสว่า หากผู้ชายเป็นจะมีอาการหนองใน และแพทย์ที่ไปตรวจมาก็บอกว่าสาเหตุอาจมาจากการมีเพศสัมพันธ์ ระหว่างมีประจำเดือน หรือตอนอาบน้ำ และถ้ามีลูกอยู่ก็ส่งผลถึงตัวเด็กด้วย แต่โชคดีที่ตอนนี้รักษาหายแล้วเรียบร้อย ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน อย่างในเคสของตนเองไปของเอกชนมา ต้องกินยาเยอะมากครั้งละ4 เม็ด เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน แถมต้องฉีดยาครั้ง 1,000 กว่าบาท ซึ่งขึ้นอยู่กับค่าเลือดว่าจะกลับมาปกติตอนไหน หากใช้การฉีดยาจะหายไว อาจฉีดแค่ 2-3 ครั้งก็หาย มันเป็นโรคที่น่ากลัวก่อนเอดส์อุบัติขึ้นจนลืมไปว่ามันยังอยู่นะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่ไงวิถีชีวิตเด็กรุ่นใหม่เก่งกันทุกเรื่อง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทางที่ดี รักนวลสงวนตัวดีกว่าปลอดภัยมีเมื่อพร้อม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ากลัวนะคะถ้ามันแฝงในร่างกาย โรคซิฟิลิสเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ทีโพนีมาโพลิดัมที่บริเวณช่องคลอดทวารหนักและปาก หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อ ส่งผลต่อระบบประสาทหัวใจสมอง ระบบต่างๆของร่างกาย และอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ อาการขั้นต้นของโรคซิฟิลิสโดยทั่วไปจะเริ่มจากบาดแผล ซึ่งมักพบบริเวณอวัยวะเพศ ปากหรือทวารหนัก ลักษณะของแผลจะเป็นแผลที่ไม่รู้สึกเจ็บ หรือเรียกว่าแผลริมแข็ง การแพร่กระจายเชื้อสู่ผู้อื่นสามารถเกิดขึ้นได้ ทางการสัมผัสบาดแผลดังกล่าว โดยมี4ระยะอาการดังนี้ ระยะที่ 1 มีตุ่มเล็กๆแตกเป็นแผลมีน้ำเหลือง ระยะที่ 2 มีไข้ปวดศีรษะ มีผื่นขึ้นตามฝ่ามือ ฝ่าเท้าหรือทั่วร่างกาย ระยะที่ 3 ระยะแฝง ผู้ป่วยมักไม่มีอาการแสดงใดๆ ระยะที่ 4 เชื้อเข้าไปทำลายระบบสมอง และอวัยวะต่างๆสำหรับโรคซิฟิลิสในหญิงตั้งครรภ์จะเป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์มาก เนื่องจากเชื้อสามารถผ่านรกไปยังตัวของทารก และติดต่อไปยังทารกได้ทุกระยะของการตั้งครรภ์ แต่ความรุนแรงของโรคจะขึ้นกับปริมาณเชื้อในกระแสเลือด และระยะของการตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อ ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นแท้ง พิการแต่กำเนิด หรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตระหว่างคลอดได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ